สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้หน้าตาเนาะสิวขึ้น เรื่องสิวเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของเขา จะเกิดก็ช่างเขานะครับ เราก็อยู่ของเราดิ้นรนกันต่อไป <sighs> เหนื่อยนะ งานร้อนมาก ก็ยังไงก็ต้องสู้นะครับ สู้อย่างเดียวเลยตอนนี้ อดทนและสู้ อย่าท้อแท้นะครับ งานจะหนักขนาดไหนเราก็ต้องสู้นะครับ พักผ่อนมันก็หายเนาะ อย่าไปท้อแท้นะครับ มาดูอากาศภายนอกกันนะ วันนี้เป็นยังไงนะ โอ้โห ท้องฟ้าโล่งเลยนะครับ เห็นไหม แดดแรงมากเลยนะวันนี้ แต่ตอนเย็นไม่แน่นะฝนอาจจะมาก็ได้นะ ร้อนๆแบบนี้ โน่นฝั่งนู้นนะครับ มีเมฆ มีกลุ่มเมฆ ฝนน่าจะตกแถวๆนู้นนะ เพราะว่ากรมอุตุแจ้งว่าจะมีฝนถึงวันที่ 14 นะครับ อันนี้ยังไม่ได้อัปเดตนะครับว่าอาจจะต่อนะ ต่อหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูข้อมูลก่อนนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งนะ นี่เห็นไหมครับ ถ้ามีต้นไม้เนาะ ก็ได้ร่มเงานะ ร่มเย็นนะ เนี่ย ผมอยากให้ชาวโลกเราเนาะ ให้ความสำคัญกับต้นไม้นะครับฝนตกมา ต้นไม้หญ้าก็ขึ้นนะครับ นี่ความอุดมสมบูรณ์ก็เกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สรรพสัตว์หรือพืชนะ พืชต้นไม้อะไรก็เขาก็ต้องการน้ำดินน้ำลมไฟนะครับ ธาตุสี่นะ ดินน้ำลมไฟ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ อดทนนะ อดทนให้ที่สุด อดทนให้ถึงที่สุด ความอดทนเท่านั้นนะครับ จะทำให้เรารอดได้นะ จริงๆครับ ท้องฟ้าสวยๆเลยนะครับ โอ้ แต่มองดูนะ มองดูเป็นเส้นนะครับ เห็นไหม ท้องฟ้ามันเป็นเส้นนะ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติสรรสร้าง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากส่งกำลังใจให้กันด้วยนะ อัปเดตเนาะ มีอะไรก็มาถ่ายทอดเผยแพร่ให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ